ครับผมพี่น้องครับ สวัสดีครับทุกๆ ท่าน กำลังอยู่กับเสี่ยกิตติพงษ์แห่งไอแอมของเฮา แล้วก็งูดังแหเนาะพี่น้อง แล้วหรือว่างูกินปลาของเฮานี่เอง เป็นงูดังแหแล้วก็งูกินปลาของเฮา เพิ่นสิต้มสู่พี่สู่น้องกินเป็นหม้อสนามแบบนี้ หาไสได้พี่น้องผมแบบนี้ บรรยากาศแบบนี้หาไสบ่ได้อีกแล้ว จวดจวดแน่นอนพี่น้องผม เฮ็ดแบบนี้มันต้องเป็นตากิน เป็นตากินละพี่น้องเอ้ย บรรยากาศหม้อสนามเฮา ต้มน้ำห้อมเดือดพี่น้องเอ้ย สิพาต้มงูดังแหกิน มาเอาปลานะ จริงๆ ก็คือมาเอาปลา แต่ว่างูมันหลายหุนหวยเนาะครับ เสี่ยเนาะ ครับ งูกินปลาหลายเหลือเกิน ก็เลยสูน ก็เลยพากันเอามาต้มกินครับผม ป๊าด พี่น้อง อันนี้แค่ไปสอนเอากุ้งซื่อๆ แม่นบ่นี่ เอาปล่อยตีคือจั่งใด กุ้งคือหลายแท้
บ่ได้ปล่อยแล้ว ไปธรรมชาติ
โอ้ย พี่น้อง กุ้งบ่เรียกออกมานี่ เดี๋ยวสิฮู้สึกพี่น้องผม ป๊าด พู้นน่ะ
เอาอัน
เดี๋ยวผม
เอาไม้
เต้าทาง โอ้ย อยากเห็นเหมือนกันนั่น
ตัวใหญ่บ่
เอียนนั่นสี่ห้าตัว
เป็นจั่งใด
มันโดดลงมา ตัวแรกมันอยู่ทางเทิงบ่ มันโดดลงมาทางหลัง
พุ่งจ้วกๆ ลงมาเลย
จ้วกๆ ลงมาเลย
เดี๋ยวโดนแหลม แหลมเขาก็เอามาบ่ท่าน เดี๋ยวถ้าชมฝีมือคุณพ่อรองของเฮาเนาะครับเนาะ เพิ่นสิแทงให้เบิ่ง ด้วยเหล็กอันเดียวนี่ล่ะนี่ เป็นง่ามซ้ำนี่ สามารถเอาปลาไหลอยู่ว่าซั่นเพิ่นว่า เอาจั่งใดล่ะ มันเอาขึ้นบ่ได้ดอกครับ ได้บอกไว้แล้ว แต่ว่ากุ้งนี่สุดยอดคักแล้วล่ะกุ้ง เดี๋ยวบ่าวมีพาไปแทงปลาไหลสดๆ เลยดีกว่า เว้าก็เว้าแล้วก็ได้ ไป แหลมเฮ็ดดีปานนี้ แทงอยู่นี่บ่ คือสิสูบน้ำก่อนครับ สูบน้ำก่อนเนาะ เออ เพิ่นสูบน้ำแล้วพี่น้อง ผมใส่มอเตอร์ลงไปบ่ได้เด้พี่น้อง จวดจาดบาดค่ำแล้วก็ซักแงกแงกเด้พี่น้องผม นี่บัก ห่วย ลงบ่ได้แล้วครับ คันว่าไฟ อุ้ย ปลาพี่น้อง เดี๋ยว อุ้ย มีแตะลุ่นบักสากมอง เอาให้เบิ่งเต็มๆ จอเลยดีกว่า เป็นจั่งใดพี่น้องว่า พูน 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 โอ้ เป็นตาเบิ่งเป็นอย่างยิ่งพี่น้องผม สูบปลา ต้มงูปลา มันก็เข้ากันขนาดใดล่ะฮะเนี่ย ครับ เอาแบบแห้ง โอ้ แบบนี้มันสามารถเอาแบบแห้งกัดจัดได้เลยเนาะครับเนาะ ความแห้งมันหลายแม่นบ่ เอา หลังจากเบิ่งหั้นแล้ว เดี๋ยว บ่าวมีพามาเบิ่งนี่บาดนี้ ตรงเอาเลยว่าซั่น ตรงเอาเลย โอ้ มันออกมานำจังซี่ก็มาบ่เย็น แม่นพี่น้องนะ ปลาซิว ปลาน้อย ปลาลูกปลา หลายแท้ๆ ครับ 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 แจ๋วเลยแนวนี้ แจ๋วเลย เอาไปเอาหยังล่ะ อันผู้เสี่ยเฮา ไปเบิ่งวาล์วน้ำ เพิ่นเปิดน้ำพี่น้อง พุ้นนะ บักสากม่วง บักสากม่อง เบิด
ไปแล้วบ่ น้ำเซาไปแล้วบ่ เซาแล้วไป
ไหลอยู่ครับ ไหลอยู่ ไหลอยู่ดิ น้ำท่อนี่ ไปอยู่ว่าซั่นครับ เอาขึ้นมาแน่โลดตัวนี่ ปลาค่อนี่ อ๋อ ครับ โอ้ อยู่พี้พี่น้อง พวกบักสากมองเฮา เอา ไปเบิ่งเสี่ยกิตติพงษ์ต้มงูปลาดีกว่าพี่น้อง อย่าเข้าใจผิดว่าเป็นอันนั้นอันนี้ บ่แม่นดอกพี่น้องผม งูปลาล้วนๆ ก็ถ้าเบิ่งคอมเมนต์เด้อบาดนี้ อื้อ ตั๋วหลายเพิ่นว่าดิ งูดังแหคักๆ เลยครับนี่ เบิ่งเกล็ดก็ออก นี่ครับนี่ เห็นบ่นี่ มาให้เบิ่งตอนเลย ตอนนี้เบิ่งไปก็ฮู้ว่างูดังแห นี่ครับ นี่ครับ มันเปี้ยแล้วตัวนี้ เสี่ยกิตติพงษ์
เปี้ยแล้ว เปี้ยแต่อัน มันค่อยหาย มันค่อย เปี้ยแต่อัน
คันผู้ใดว่างูดังแห หรือว่างูกินปลากินบ่ได้ ลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ลองเบิ่ง เพิ่นพากิน บ่าวมีก็ทีแรกก็กิน บ่กล้ากินดอก ว่าหลังๆ พอเฮ็ดคลิปเฮ็ดใดมา บ่าวมีก็ดึกคู่แนวคือกันพี่น้องเอ้ย ไหม้คานเด้นั่นเนาะ เป็นตาไหม้คานนี่ เสี่ยกิตติพงษ์ แม่นครับ แม่นครับ เอ้ย ภาพหน้าปกนี่มันสุดยอดแล้วพี่น้อง แทงแล้วบ่ครับ ไปบาดพี่น้อง เอาปลาไหลกันสดๆ ขาตั้งกล้องบ่าวมีลองตั้งเบิ่งเหรอ บ่เกิน 3 นาทีมันแตกแน่นอนพี่น้อง กล้องเฮากล้าการันตีเลย เพราะว่าวิดีโอมันเล่น แม่นว่าเล่นไปเรื่อยๆ ความร้อนมันก็มี แบตก็เฮ็ดงาน อันตราย เอาขึ้นเบิดแล้วบ่ครับปลา เพิ่นก็ตักเอาตักเอา ก็จักบ่าวมีสิไปเอาซอยจั่งใด ตอนอยู่กับเสี่ยกิติพงษ์มันก็คือเอาได้ เพราะว่าหยัง เพราะว่าเอาม่วน บาดนี้เพิ่นมาเอาปลาบ่ได้เอาม่วนคือบ่าวมี มันก็เอาแนวมาตักเอาโลด เอาเบิ่งกันจ่อๆ ซะ เพิ่นว่าบ่เป็นหยัง บ่ต้องลงมาดอกว่าซั่น เพิ่นว่าเพิ่นสิใส่แนวไอ้ตักเอาโลดนะพี่น้อง บ่ได้งุมยาก สลิดบ่ครับนั่น
สลิดน่ะ ย่านมันตายจังบ่ลงน้ำ
เฮาสิเอาไปปล่อยแม่นบ่
เอาออกก่อน
ครับ เคลียร์โลดแล้วครับ ผมบ่กล้าจับดีครับเนาะ ลุงจันทร์ลองเพิ่นเป็นคนที่ช่ำชองกับปลาอยู่ บู๊ บู๊ย บักสากว่องเรียบร้อยพี่น้องผม เรียบร้อย เออ อย่าคิดว่าเจ้าของเก่งอันพวกปลาอันบ่มีน้ำ โอ้ ไปอีกแล้ว เห็นพี่น้องผม เอาซูมชัดๆ พี่น้องผม พู้น โอ้โห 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 เรียบร้อยอีกหนึ่งตัว พู้น หัวสักดินมาบ พู้น ครับ อยากโชว์พี่น้องผม เพิ่นว่าก่อนตายกูต้องเป็นดาวเด่นว่าซั่น สมใจ เสียวเนาะครับเนาะ อุ้ย บักสากม่องอีกตัวหนึ่ง บักสากม่อง สองตัวพี่น้อง บุ้ย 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 ผู้ใดมักบรรยากาศแนวนี้อย่าพลาดพี่น้องผม บ้า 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 เข้าไปลี้ เพิ่นเข้าไปลี้พี่น้อง บ้า เดี๋ยวบ่าวมีซูมให้เบิ่งจ่อๆ ใส่ละตัวมัน ตัวมันอยู่ไส โอ้ย นั่นพี่น้อง เดี๋ยวเพิ่นเข้าไปจัดการพี่น้องผม คันบ่าวมีลงไปนี่มันสิกวนซื่อๆ เพราะว่าสิบ่เห็นปลาใหญ่ พู้น พู้น เป็นจั่งใดครับ เป็นจั่งใด ยกโชว์แหน่ครับผม เป็นจั่งใดพี่น้องผม สุดๆ ไปเลยทีเดียวเชียว เรียบร้อย เอาขึ้นมาก่อนว่าซั่น เอา นะ อุ้ย เอาลงไปพี่น้อง เอาลงไป
มันคา
ครับผม บรรยากาศท้องไฮ่ท้องนาของเฮาพี่น้อง สวยๆ งามๆ โอ้ย มาดิ้น โอ้ย เนาะ อ่ะ นี่นะครับ มาเบิ่งไฮ่เบิ่งนาของเฮา เดี๋ยวปลาไหลเพิ่นจั่งสิแทงพี่น้อง เพิ่นแทงเฮาลงมาเบิ่งกัน บ่าวมีบ่ไปกวนดอกนั่นเหล็กก็ได้ นี่พี่น้อง บ่ต้องสายาก สูบได้เรื่อยๆ ครับ น้ำสูบออกได้เรื่อยๆ เอาเกิน เอาแบบนี้เลย ตั้งไว้ตรงกลางกันเลยทีเดียวเชียวพี่น้องผม ใส่หัวอิหยังกะบ่ฮู้ หัวพญานาค หัวมังคุด
ก็แล่นขึ้นคือเก่า อยู่สายมันนี่ละ ห้าวปล่อยมันเบิด ปล่อยขึ้น แล่นขึ้น สาย
อ่ะ พี่น้อง ได้เวลาเก็บปลาแล้ว เดี๋ยวเพิ่นแทงอย่างนี้ไป เฮาไปเบิ่งต้มงูดังแหเฮาดีกว่า ต่อจากนี้ อันนี้ก็เพิ่นดิ้นอยู่นี่แหละพี่น้อง อุ้ย บักหอยกับปลา อันนี้กุ้ง อันนี้ขนาดบ่ทันหาดินี่ เดี๋ยวใจเย็นๆ พี่น้อง อุ้ย ตาอ่อนซ้อนกุ้งพี่น้องเอ้ย ตาอ่อนซ้อนกุ้งพี่น้องเอ้ย อุ้ย ไป โอ้ย ไฟมันบ่แม่นฟืนไอ้นี่เนาะ มันละก็ดับง่าย อ่ะ มื้ออื่นยังแทงแม่นบ่ มื้ออื่นยังแทงเนาะ
อ๋อ มื้อนี้ก็แทงอยู่ แต่ว่ามื้ออื่นจั่งสิกวน มื้ออื่นกวนเอาแบบเบิดนี่เลย
อ๋อ เออ มามื้ออื่นดีกว่า คันว่าจั่งซั้น มื้ออื่นพาเอาปลาไหลพี่น้อง สุกไปนี่
ฮะ
สุกไปนี่
เอาไฟขึ้นอีกรอบนึง
คันสุกสิซิม
เอาไว้ได้เดี๋ยวผมทำเรื่องครับ
อ้าว เอา ไฟขึ้นอีกจักรอบเพิ่นว่า
เอ้า นี่น้ำปลา
น้ำปลาครับ อันนี้ผมเอาไว้หั่นเด้
ฮะ
น้ำปลา
เจ้าเป็นคนถือมาบ่
น้ำปลาครับ เออ ตั้งอยู่นั่นเด้ มีสองอัน น้ำปลากับชูรส
บ่ทันได้เอาลงเนาะ
เออ บ่ครับ บ่ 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 เฮาก็ถือมา ครับ พูดแล้วครับ มันจั่งแซ่บ
โอ้ย ตำบักหุ่งใส่ทัพพีหนึ่ง
ครับ ใส่หน่อยมันสิแซ่บพี่น้อง เวิ้นนะ ขาวอาฟะ เออ ใส่แต่ชูรสก็แซ่บเด้อ คันแบบนี้พี่น้องเอ้ย ซิมรสครับ ขี้กระตือกอยู่ท้องฮ้องแล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวฝากไปลงให้พี่น้องได้เบิ่งกันได้ถ่ายแล้วนี่ก็ได้ อื้อหือ อ้าว พี่น้องผม ใส่ผักแล้วครับเสี่ยบาดนี้
ใส่ผักครับ
ใส่ผักซิมกินได้พี่น้องผม ถ้าโอกาสนี้มาโดนแล้ว เฮาสิใส่บักสัง พิเศษสุดคือบักสังของเฮาพี่น้อง นี่ ใส่หยังกะแซ่บ วังหันบ่าวมีไปเห็นไทยมาจากอำเภอตะการพืชผล เพิ่นว่าทางพุ้นเพิ่นอ่อมใส่ซี้นว่าซั่น เอ้า จั่งใดก็ได้คือกันนั่น ว่าบ่ได้แท้นี่ ครับ บักสังนะครับพี่น้องเนาะ คุณสมบัติของมันเพิ่นถามว่าบักสังรสชาติเป็นจั่งใด คนกินบ่เป็นอะไร หน่วยสูงมันสิหอมบ่ครับ เป็นหอมๆ เนื้อมัน แล้วมาส้ม
มันก็ส้มเหมือนกัน แต่ว่ากลิ่นมัน มันต่างกลิ่นมัน กลิ่นมันหอม มันก็จะส่ำกลิ่นนั่น บักขาม กลิ่นบักนาว กลิ่นบักสัง ส้มคือกัน แต่ว่าหอม กลิ่นมันบ่คือกัน
กลิ่นมันบ่คือกัน บอกง่ายๆ ใส่จั่งซี้เลยพี่น้อง บ้า สร้างเป็น ต้มงูดังแห งูขี้เตีย ใส่บักสัง มาแล้วพี่น้อง จวด คันน้ำเดือดนี่ดึกมันโลดพี่น้องผม
น้ำเดือดโอเคเลย
อ๋อ เพิ่นสิหมกปลานำว่าซั่นพี่น้องนะ เรียกปลา เรียกปลาซิวมาว่าสิหมกกินแซ่บๆ ว่าซั่น เดี๋ยวบ่าวมีดึกอันนี้ บ่าวมีก็สิขออนุญาตบาดคำหนีโลดดอกพี่น้อง เดี๋ยวซิมน้ำเบิ่งก่อน โอ้ย อามาแซ่บแท้เอ้ย
ว่ามันห่วยหยัง
ครับ
โอ้ย ผมนี่ก็นี่เหรอ พอเดี๋ยวตอนนี้มีเจ้า
กินเบิดบ่
พอดีครับ
มันส้มบ่
ส้ม เขาคนมันก็ว่าของมันเองแหละเนาะ
มันก็สิหอมนะ ขวดอยู่ แต่ว่าขวดมันเนี่ย
ครับ ไอ้สัตว์ ถืกด่าของเจ้าเม็ดหนึ่ง เมาเหล้าขาวมาบ่ ยังมาด่ากันบ่ามีบ่า <laughs> ด่าเป็นตาซังเลยดิ จัก อันว่าปันพูดสิ้นงัวน่ะ ด่าได้แสบครับ จะแม่นด่าอีหยังบ่าวมี มันเป็นแต่ถืกด่าปานนั้นอยู่ เอาเบิ่งหน้า ด่าแบบเสียผู้เสียคนเลยพี่น้อง เอาด่าได้ด่าไปบ่าวมีว่า
แซ่บบ่
โอ้ แซ่บครับผม แซ่บครับ
ใส่บักสังอย่างดี ตลาดเลย ว่าน้ำหน่อยสดบ่ มันสิสดบ่ ที่ผักพวกนี้ก็ว่าใส่ครับ
มันใส่เบิดแล้วเนี่ย มันหลายอยู่ครับ
ครับ
ขอบคุณทุกหลายครับ ทุกการติดการตามพี่น้อง ผมเอาไว้ส่ำนี้ก่อน เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องแทงปลาไหลอีก พ้อกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ ขอบคุณเกียรติที่ผม ลุงจานรอของเขา แม่ปลาจิตของเฮาเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เออ แซ่บแล้วล่ะ